สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จูจะพาไปชมไฟเทศกาลคริสต์มาสรอบๆบริเวณใจกลางเมืองเฮลซิงกิ ก็จะมีผ่านถนนสายหลักเนาะ แล้วก็จะผ่านย่านแบรนด์เนม ผ่านย่านห้างสรรพสินค้าไฮเอนด์ของเมืองเฮลซิงกิ ไปชมด้วยกันเลยค่ะ จุดนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของห้างสรรพสินค้าที่ชื่อว่ากัมปิเนาะ ก็จะเป็นห้างขนาดใหญ่เหมือนกัน ถนนเส้นนี้ก็จะเป็นถนนสายหลักของเมืองเฮลซิงกิ อาคารที่มีหอนาฬิกาสูงนี้คือศูนย์กลางสถานีรถไฟฟ้าของเฮลซิงกิ ถนนเส้นนี้จะเป็นย่านช็อปแบรนด์ไฮเอนด์อย่างเช่น หลุยส์วิตตอง ชาแนล เนี่ยค่ะ ขวามือนี้จะเป็นช็อปหลุยส์วิตตอง และเยื้องๆกันมาทางซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นช็อปชาแนล และนี่คือห้างสต็อกมัน เป็นห้างสรรพสินค้าไฮเอนด์ที่สุดในเฮลซิงกิ เนี่ยค่ะ ถนนเส้นนี้ก็จะเป็นถนนสายหลักของเมืองเฮลซิงกิ ตึกซิตี้เซ็นเตอร์ตึกนี้นะ เขาจะมีลักษณะมนๆเนี่ยค่ะ ยาวๆโดยรอบตึกใช่ไหม คือจะคล้ายๆกับไส้กรอกอะ่ะ คนฟินเขาก็เลยหยิกแกมหยอกตึกนี้ว่ามักกะระตะโลแปลว่าบ้านไส้กรอก <laughs> ในช่วงท้ายนี้ จุ๊ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย